สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังวันนี้ก็พบกับลุงเจกับเรื่องเล่านิทานชาดก เราลองสังเกตดูดวงจันทร์ สังเกตดูแล้วจะเห็นว่าในดวงจันทร์นั้นใช้มี รูปของกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์ คุณผู้ชม ทราบกันไหมว่าเพราะอะไร ดังเรื่องเล่านิทานเรื่องนี้ ว่าด้วย ผู้เสียสละเป็นทาน ในพุทธกาลสมัยหนึ่งพระศาสดาได้เสด็จจาริกณสาวัตถี เพื่อเผยแผ่คำสอนในหลักธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสรู้ ให้กับชาวเมืองได้ซึมซับนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตด้วยความผาสุก ในการนั้น มีกุดุมพีผู้หนึ่งเลื่อมใสในศรัทธาคำสอน ของพระองค์ยิ่งนัก เขาได้ตระเตรียม การถวายเครื่องบริขารทุกอย่างแก่ภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธองค์เป็นประธาน เขาได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ โดยมีพระศาสดาเป็นประธานประทับในบวรอาสนะที่ได้จัดเตรียมไว้ จากนั้นได้ถวายทานอันประณีตมีรสเลิศต่างๆและยังได้นิมนต์ให้ฉันอีกเจ็ดวัน พระศาสดาทรงรับการถวายของกุตุมพี ซึ่งเขาตั้งใจที่จะทำแล้ว เมื่อล่วงเข้าสู่วันที่เจ็ด การถวายบริขารทั้งปวงแก่ภิกษุห้าร้อยรูปโดยมีพระศาสดาเป็นประธานนั้นก็เสร็จสิ้น หลังจากเสร็จภารกิจนั้น เนื่องด้วยความตั้งใจ ของกุตุมพีผู้นั้น ที่มีศรัทธาและจิตใจดีงาม ก่อนที่พระศาสดาจะกระทำอนุโมทนา พระองค์จึงได้ตรัสแก่เขาด้วยความเมตตาว่า อุบาสก ควรแล้วที่จะกระทำปิติโสมนัส เนื่องว่าท่านนี้เป็นวงของบัณฑิตในสมัยก่อน ด้วยว่าบัณฑิตในสมัยก่อนได้บริจาคชีวิตแก่ยาจกมาถึงเฉพาะหน้า แม้แต่ชีวิตของตนก็ได้ให้ไปแล้ว จากนั้นพระศาสดาก็ทรงระลึกชาติด้วยพยาน ตรัสเล่าชาดกเป็นพุทธโอวาทแก่กุดุมพีและเหล่าภิกษุสงฆ์ ในอดีตกาล ที่พระเจ้าพรหมทัตคงครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี อย่างผาสุกด้วยทศพิธราชธรรม การนั้นพระโพธิสัตว์ได้กำเนิดเป็นพญากระต่าย อาศัยอยู่ในป่า และอาศัยอยู่กับเพื่อนสัตว์อีกสามตัว คือลิง สุนัขจิ้งจอกและนาค สัตว์ทั้งสี่นั้น เป็นสัตว์ที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม โดยเฉพาะพญากระต่าย ตกเย็นทุกวันสัตว์ทั้งหมดก็มักจะมาพบปะกัน เพื่อฟังโอวาทจากพญากระต่ายอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งพญากระต่ายมองดูดวงจันทร์ ก็รู้ว่า วันรุ่งขึ้นคือวันอุโบสถหรือที่เรียกกันว่าวันพระนั่นเอง เมื่อทราบเช่นนั้นพญากระต่ายจึงให้โอวาทแก่เพื่อนทั้งสาม พวกท่านทั้งหลาย วันนี้เราจงสมาทานศีลรักษาอุโบสถกันเถิด เพราะมีบุญกุศลมาก ฉะนั้นพวกท่าน จงเตรียมอาหาร ไว้เพื่อแบ่งปันผู้ที่มาขอทานเถิด ได้สิ เมื่อท่านกระต่ายว่าอย่างนั้น เราก็ไม่ขัด ใช่เลย ข้าเอาด้วย ใช่ใช่ เรื่องศีลเรื่องธรรมพวกเราไม่เคยเกี่ยงอยู่แล้ว เมื่อรับคำแล้วสัตว์ทั้งสาม ก็ออกไปยังที่ของตน พอวันรุ่งขึ้นต่างก็พากัน ออกหาอาหารเพื่อเตรียมไว้ให้ทาน ดังที่พญากระต่ายเพื่อนบอกไว้ นาคนั้นมุ่งหน้าไปยังฝั่งแม่น้ำคงคา ขณะนั้น มีคนตกปลาคนหนึ่ง ตกปลาตะเพียนได้ถึงเจ็ดตัว เขานำเอาเถาวัลย์มาร้อยหัวปลา เพื่อเป็นกลุ่ม แล้วนำไปขุด ดินฝังเอาไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะข้ามไปทางใต้ของแม่น้ำเพื่อตกปลาต่อไป เพราะถ้าเขาเอาไปด้วยจะเป็นการเกะกะ เขาฝังไว้ก่อนแล้วเขาจะกลับมาขุดเอาปลาทีหลัง เมื่อนาคนั้นออกหาอาหารก็ผ่านมายังบริเวณนั้น และด้วยสัญชาตญาณของนาคที่มีประสาทสัมผัสกลิ่นได้ว่องไว จึงได้กลิ่นคาวปลาที่ฝังอยู่ใต้ดิน จึงลงมือขุดก็พบปลาตะเพียนเจ็ดตัว แต่เพื่อให้แน่ใจ ว่าปลานั้นไม่มีเจ้าของ นาคจึงส่งเสียงร้องสัญญาณไปถึงสามครั้ง เพื่อให้เจ้าของปลาได้ยิน หากมีเจ้าของปลาก็จะมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ นาคก็จะไม่เอาปลากลับไป นาคส่งเสียงออกไป สามครั้ง ก็ยังไม่มีผู้ใดมาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของ นาคจึงตัดสินใจฆ่าปลานั้นไป นาคนำปลาทั้งเจ็ดตัวนั้นกลับไปยังรังของตน และทำการถือศีล ด้านสุนัขจิ้งจอก ตะเวนหาอาหารจนกระทั่งไปพบกระท่อมของคนเฝ้านาหลังหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเดินเข้าไปสำรวจหาอาหาร ก็พบเนื้อย่างหนึ่งไม้ เหี้ยหนึ่งตัว และนมส้มหนึ่งหม้อ การที่จะเอาอาหารไปก็เป็นการไม่ดี สุนัขจิ้งจอกจึงส่งเสียงร้องขึ้นสามครั้ง เพื่อหาเจ้าของ แต่ถ้าไม่มีผู้ใดออกมาแสดงตัว สุนัขจิ้งจอก จะคาบเอาเนื้อย่างหนึ่งไม้ เหี้ยหนึ่งตัว นมส้มหนึ่งหม้อ กลับไปยังพุ่มไม้ ที่อยู่ของตน จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็นอนถือศีล ส่วนลิงมุ่งหน้าเข้าป่าเพื่อเก็บผลไม้ แล้วนำมาไว้ยังที่อยู่ของตน แล้วนอนถือศีล ทางด้านพญากระต่ายไม่ได้ออกไปหาอาหารเช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ นอนถือศีลอยู่ในรังของตน เพราะว่าตนเองจะเก็บหญ้าแพรกเก็บมาตุนไว้ให้ทานก็คงไม่ดี ใครหรืออยากได้หญ้าแพรกไปกินหรอก จะเป็นงาหรือข้าวสาร ตนเองก็ไม่มี ถ้ามียาจกมาขอทานจากตน ตนก็จะให้เนื้อของตนแก่ยาจกไป ด้วยอานุภาพของศีลของพญากระต่ายที่ได้ทำไว้นั่นเอง ได้ทำให้บัลลังก์ของท้าวสักกะนั้นเล่าร้อน และด้วยเหตุนี้ท้าวสักกะจึงได้ลงมาเพื่อพิสูจน์ศีลของสัตว์ทั้งสี่ ทันทีที่ท้าวสักกะลงมาถึงโลกมนุษย์ พระองค์ก็จำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์ และมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของนาคก่อน เมื่อนาคเห็นมีพราหมณ์มายืนอยู่ที่หน้าหลังตน นาคจึงออกมาถามพราหมณ์ว่า ท่านมาเพื่อต้องการสิ่งใดหรือ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกท่านนาค เราเพื่อต้องการอาหารบางส่วนเท่านั้น แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด ได้สิท่านพราหมณ์ ตอนนี้ข้ามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัว เชิญท่านรับประทาน แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าด้วยเถิด โดยไม่ต้องเกรงใจ หลังจากนั้น พราหมณ์ก็ตรงไปยังที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอก เมื่อสุนัขจิ้งจอกเห็นพราหมณ์ยืนอยู่ที่หน้ารังของตน ก็ออกมาถามพราหมณ์เช่นกันว่า มีสิ่งใดให้เราช่วยหรือท่านพราหมณ์ บอกเรามาเถิด เรายินดี อ๋อ เราเพียงต้องการอาหารเท่านั้น ท่านสุนัขจิ้งจอก จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด นี่เลยท่านพราหมณ์ ข้ามีเนื้อย่างหนึ่งไม้ เหี้ยหนึ่งตัว นมส้มหนึ่งหม้อ ข้าได้มาจากกระท่อมคนเฝ้านาเท่านั้น คงจะพอให้ท่านได้อิ่มอย่างมากไม่มากก็น้อย ข้ายกให้ท่านหมดเลย เชิญท่านเจริญสมณญาณในป่าตามสบายเถิด หลังจากนั้นพราหมณ์ก็ตรงไปยังที่อยู่ของลิง
พูดพอประมาณ
มีอะไรให้เราช่วยหรือท่านพราหมณ์
ได้ ถ้อยคำของผู้ที่แสดง
บอกเรามาเถิด
เป็นธรรม ด้วยถ้อยคำ
อ๋อไม่มีสิ่งใดหรอกท่านลิง
เป็นถ้อยคำที่
เราเพียงต้องการอาหารเท่านั้น
พระมารดาได้ฟังเช่นนั้น
แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด
กล่าวตามขึ้นมาว่า
ได้สิท่านพราหมณ์
จริงอย่างที่ลูกพูด
ข้ามีผลไม้และน้ำเย็นๆ
แม่ ฤาษี
เชิญท่านทานตามสบายเถิด พักผ่อนใต้ร่มไม้อันรื่นรมแถวๆที่พักของเรา จากนั้นค่อยเข้าป่า ไปเจริญสมณธรรมเถิดท่านพราหมณ์ จากนั้นพราหมณ์ก็มุ่งหน้าไปยังที่รังของพญากระต่าย โดยที่จะไปทดสอบศีลของพญากระต่ายเช่นกัน เพียงครู่เดียวพราหมณ์ก็มาถึงยังหน้ารังของพญากระต่าย ท่านพราหมณ์ ท่านมีสิ่งใดให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า ข้าเพียงแต่ต้องการขอบริจาคอาหารจากท่านเท่านั้น จะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาเถิด อาหารหรือพราหมณ์ อันตัวเราน่ะไม่ได้เก็บอาหารไว้หรอก ข้าวหรืองาก็ไม่มี เอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะท่าน ท่านย่างเรากินก็ได้ เอ๊ะ แต่ท่านเป็นผู้มีศีล จะไม่ทำปาณาติบาตนี่นะ อืม เอาอย่างนี้ท่าน ท่านก็ไปเก็บรวบรวมฟืนมาก่อไฟ เมื่อเสร็จแล้ว เราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้ท่านได้ทานเนื้อของเราก็แล้วกัน เมื่อท่านทานเนื้อของเราแล้วก็ค่อยกลับไปกระทำสมณธรรมก็แล้วกัน ท้าวสักกะได้ฟังดังนั้น ก็เนรมิตกองไฟขึ้นมา แล้วบอกพญากระต่าย ข้าเตรียมไฟพร้อมแล้ว ท่านจะกระทำอย่างไรล่ะ ท่านพญากระต่าย เราจะทำตามสัจจะที่ให้ไว้แก่ท่าน เราจะกระโดดเข้ากองไฟย่างตัวเองให้ท่านได้ทานเนื้อของเรายังไงล่ะ เมื่อพร้อมแล้วพญากระต่ายก็สะบัดขนของตนเองสามครั้ง เพื่อไล่ให้แมลงต่างๆที่เกาะบนขนของตัวเองหลุดออกไป จะได้ไม่ต้องถูกไฟเผาตายตามไปด้วย พญากระต่ายกระโดดเข้าสู่กองไฟอย่างไม่เกรงกลัว ซ้ำยังแสดงท่าทาง ลื่นเริงราวกับโลดแล่นอยู่บนวิมานก็มิปาน แต่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทันทีที่พญากระต่ายกระโจนเข้าไปสู่กองไฟ ก็พบว่ากองไฟนั้นไม่ได้มีความร้อนแม้แต่น้อย แต่นี่มันอะไรกัน ทำไมกองไฟที่ท่านพราหมณ์ก่อขึ้น ถึงได้ไม่มีความร้อน และอย่างนี้เนื้อของเราจะสุกได้อย่างไรท่านพราหมณ์ เฮ้อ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 ท่านพญากระต่ายเอ๋ย เราไม่ใช่พราหมณ์หรอก แท้จริงแล้ว เราคือท้าวสักกะ เราเนรมิตกายเพื่อจะมาทดสอบศีลของท่านเท่านั้นเอง ท่านท้าวสักกะ นี่ท่านเพียงต้องการทดสอบ เราอย่างนั้นหรือ เป็นอย่างนี้แล้วไซ ผู้อื่นจะรู้ได้อย่างไรกันเล่า ถึงความปรารถนา ตัวเราที่ต้องการจะสละชีวิตให้ท่าน มิจำเป็นที่ผู้อื่นต้องล่วงรู้ หรอกท่านพญากระต่าย คุณความดีในการเสียสละชีวิตของท่านให้ทาน ในครั้งนี้จะคงอยู่ปรากฏตลอดไป ทันทีที่กล่าวจบท้าวสักกะในร่างพราหมณ์ ก็ทำการเขียนรูปของพญากระต่ายไว้บนดวงจันทร์ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ในการเสียสละครั้งนี้ให้สืบต่อไป จากนั้นพญากระต่ายออกจากกองไฟ นอนอยู่ในรังอย่างมีความสุข ท้าวสักกะเสด็จกลับไปยังเทวโลก นับแต่นั้นเป็นต้นมาสัตว์ทั้งสี่ก็บำเพ็ญศีลรักษาอุโบสถไปจนสิ้นอายุไข ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ